สวัสดีค่ะ <laughs> พบกับแม่ดี้มาแชร์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้พูดถึงในเรื่องของการสร้างตัวตน สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เออ ถามว่าหลายๆคนต้องจำเป็นต้องสร้างไหม ก็ส่วนมากก็สร้างค่ะ สร้างได้มันก็ดี คนจะได้รู้จักเรามากขึ้น หลังจากที่เราเน้นการสร้างตัวตนแล้ว คนรู้จักเรามากพอแล้ว เราก็ไปเน้นทำคลิป ไม่ว่าเราจะทำคลิปอะไรหรือหยิบจับอะไรมาขายต่อยอดในเรื่องของธุรกิจหลายๆอย่าง อันเนี้ยมันก็สามารถต่อยอดได้เมื่อคนเขารู้จักเราแล้วนะ พูดถึงนะ อีกสำคัญในเรื่องของการสร้างตัวตน สร้างตัวตนได้ แต่เราจะต้องรู้ด้วยนะว่าเราจะต้องดึงอะไรออกมาในตัวเรา เราจะต้องหาตัวเองให้เจอก่อน นั่นคือสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องไปควบคู่กัน สร้างตัวตน หาตัวเองให้เจอ เพราะว่าสองอย่างนี้มันจะต้องคู่กัน ถ้าหากว่าเราสร้างตัวตน แต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่า จุดเด่นของเราคืออะไร ตัวตนของเราแท้จริงนั่นคืออะไร เราชอบในรูปแบบไหน เราชอบกิน ชอบเที่ยว ชอบแบ่งปัน ชอบศิลปะ ชอบการสอนการทำอาหาร หรืออะไรก็แล้วแต่คือในสิ่งที่เราถนัด คือมันต้องดึงออกมาจริงๆ ตัวตนตรงนั้นน่ะ เวลาเราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเพลิดเพลิน เราสนุกกับเขา กับสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนั้นนะคะ ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันจะถ่ายทอดออกมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นด้วยสีหน้าแววตา อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำออกมาแล้ว แล้วมันมีความสุข ไอ้ตัวนั้นแหละคือตัวตนของเรา ไม่ได้อยากจะบอกว่า คือให้เราเทียบระหว่างเวลาที่เราไปดูคนอื่น มันจะเป็นความรู้สึกเดียวกัน บางทีเราดูแล้วแบบ เออ คนนี้แบบดู ดูแล้วเพลินเนาะ ช่องนี้ดูแล้วโอเคนะ ดูแล้วมันทำให้เราอยากติดตามต่อ เออ เขามีความเป็นธรรมชาติ เขามีความ คือดูแล้วมันเพลิน ดูแล้วมันมีความสุข อันนั้นเราก็อยากดู เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราไปศึกษาในเรื่องของการลงมือทำ การลงมือทำเนี่ย เราให้ดูจากคลิปคนอื่น ดูแล้ว เอ๊ะ ทำไมยอดวิวเขาเยอะ ทำไมมีคอมเมนต์เยอะ คนเขาชอบกันแบบนี้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราลองทำบ้าง แต่ให้ทำในรูปแบบลักษณะเอกลักษณ์ประจำตัวของเรา ตัวตนที่มันเป็นของเราในรูปแบบของเรา ไม่ต้องไปเหมือนเขาเป๊ะก็ได้นะ คือดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วเอามาทำในในตัวตนที่เป็นต้นฉบับของเราอะค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็สามารถค่อยๆไต่ ค่อยๆเริ่มจากตรงนี้ได้ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เริ่มต้น ทุกคนเริ่มจากศูนย์หมด ทุกคนก็จะมีทั้งผิดและถูก ค่อยๆทำกันไปอะค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ นะ อยากให้ทุกคนลุยค่ะ หาตัวตนให้เจอ สร้างตัวตนแล้วก็หาตัวเองให้เจอ